สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการบ้านสวนทอกันอีกครั้งนะครับ ในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมและโครงการดีๆของเทศบาลเมืองบ้านสวน ในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน รับทราบผ่านระบบเสียงตามสาย และสื่อสังคมออนไลน์ โดยเป็นการดำเนินรายการภายใต้โครงการ เทศบาลเมืองบ้านสวนพบประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2567 ครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ รายการบ้านสวนทอล์กจะเป็น EP พิเศษ ในตอนนายกเล่าเรื่องสุขภาพ ที่รายการของเรานะครับ ก็ยังคงได้รับเกียรติจากท่านนายกวิชิต ชิดวิเศษ นายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวนนะครับ ที่ท่านจะมาเล่าเรื่องดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ ให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังครับ สวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยครับ ใน EP นี้นับเป็นอีกตอนหนึ่งที่ผมตั้งใจอยากจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพให้ทุกท่านได้รับทราบ เพื่อมุ่งหวังให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี และสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขปราศจากโรคภัยครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องโรคอ้วนให้ทุกท่านรับฟังครับ โดยโรคอ้วนนั้นเกิดจากร่างกายมีการสะสมไขมันใต้ชั้นผิวหนังมากกว่าปกติ ซึ่งจะคิดตามน้ำหนักตัว คำนวณโดยใช้ดัชนีมวลกายหรือ BMI หากมีค่า BMI มากกว่า 25 จัดว่าเป็นโรคอ้วน แต่หากเจ้าไขมันที่สะสมตามร่างกายนี้ ส่งผลถึงระบบอวัยวะภายในร่างกายจะเรียกว่าโรคอ้วนลงพุง ซึ่งมีเกณฑ์การวินิจฉัยดังนี้ คือมีภาวะอ้วนโดยวัดจากเส้นรอบเอวในผู้หญิงตั้งแต่ 80 เซนติเมตร ส่วนผู้ชายตั้งแต่ 90 เซนติเมตร ร่วมกับมีภาวะมากกว่า 2 ใน 4 ข้อดังต่อไปนี้ครับ 1. ความดันโลหิตสูงมากกว่า 130 ต่อ 85 มิลลิเมตรประหลอด 2. ระดับน้ำตาลในเลือดสูงมากกว่า 100 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 3. ระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงมากกว่า 150 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร 4. ระดับไขมันดีในผู้ชายต่ำกว่า 40 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร และต่ำกว่า 50 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรในผู้หญิง แพ็กเกจเหล่านี้นั่นเองที่เรียกว่าโรคอ้วนลงพุง ซึ่งหาไม่ได้จากการอยู่นิ่งเฉยหรือจากกรรมพันธุ์เพียงอย่างเดียว แต่ถูกซ้ำเติมด้วยการกินอยู่อย่างเร่งรีบ และไม่ไตร่ตรองในโลกยุคปัจจุบันทันด่วนนี้ซึ่งโรคอ้วนลงพุงนะครับ เกิดจากความผิดปกติของกระบวนการการเผาผลาญไขมันในร่างกาย ส่งผลให้ผู้ป่วยมีไขมันสะสมที่หน้าท้อง และมีรอบเอวขนาดใหญ่ อีกทั้ง ยังมีระดับความดันโลหิตมีระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดสูงทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆเช่นโรคเบาหวานชนิดที่2โรคไขมันเกาะตับโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้มากขึ้นซึ่งโรคร้ายเหล่านี้ จัดเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่ติดอันดับของสาเหตุการเสียชีวิต10อันดับแรก ที่จัดโดยสำนักงานพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศของประเทศไทยโดยอุบัติการณ์การเกิดโรคอ้วนลงพุงเพิ่มขึ้นในทุกๆปีทั้งนี้เนื่องมาจากการบริโภคที่เกินความจำเป็นและไม่ถูกหลักโภชนาการดังนั้นหากยังไม่ได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์จึงควรป้องกันไม่ให้เกิดโรคอ้วนโดยการรับประทานอาหารให้พอเหมาะกับความต้องการและกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันนอกจากนี้บุคคลบางกลุ่มอาจเสี่ยงต่อการเกิดโรคอ้วนลงพุงได้มากกว่าบุคคลทั่วไปเช่น ผู้สูงอายุ ผู้มีสมาชิกในครอบครัวมีโรคอ้วนลงพุงหรือเป็นโรคเบาหวานประเภทที่2ผู้ที่มีภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือผู้ที่มีภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ หากมีภาวะเหล่านี้ควรป้องกันระมัดระวังเป็นพิเศษครับ
ท่านนายกครับ หากบางท่านเริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคอ้วน จะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างครับ
ครับหากได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์ว่าเป็นโรคอ้วนลงพุงแล้วต้องลดความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตด้วยการลดระดับน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตซึ่งอาจปฏิบัติตามแนวทางดังต่อไปนี้ 1. ปรับวิธีการรับประทานอาหารโดยเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันและน้ำตาลสูงและหลีกเลี่ยงอาหารแปรรูปต่างๆที่เต็มไปด้วยผงชูรสและเกลือปริมาณมากครับ 2. ลดน้ำหนักและควบคุมให้น้ำหนักอยู่ในช่วงดัชนีมวลกายในระดับที่เหมาะสม 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเพื่อเพิ่มกิจกรรมทางกายและการใช้พลังงานอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดโดยควรออกกำลังกายชนิดแอโรบิกเช่นวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือเต้นแอโรบิกอย่างต่อเนื่อง30นาทีต่อครั้งอย่างน้อย150นาทีต่อสัปดาห์ 4. ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจด้วยการงดสารเสพติดต่างๆรวมทั้งบุหรี่ครับ หากปฏิบัติอย่างต่อเนื่องแล้วไม่ได้ผลควรปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษาและป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตครับ
นับเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะครับท่านนายก ซึ่งนับว่าโรคอ้วนลงพุงเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆ ตามมาอย่างมากมายเลยนะครับ หากท่านต้องการมีสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรง จึงขอเชิญชวนนะครับ ชาวบ้านสวนทุกท่านรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตามคำแนะนำของท่านนายกนะครับสำหรับวันนี้รายการบ้านสวนทอล์กตอนนายกเล่าเรื่องสุขภาพ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ